สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทนายกริช ศรีพนม จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมกำลังตอบปัญหาให้กับแฟนเพจแล้วก็สมาชิกในกลุ่มทนายอาสา ปรึกษาทนายโดยทนายมืออาชีพนะครับ ก็เลยจะมาพาเพื่อนๆ มาดูว่าวันๆ หนึ่งนะครับ ผมให้คำปรึกษากับประชาชนแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันครับผม เนี่ยนะครับ วันๆ หนึ่งก็จะมีคนทักเข้ามาเยอะแยะนะครับ ทักเข้ามาเยอะแยะเนี่ย อย่างเช่นน้องท่านเนี้ยนะครับ ปรึกษาเกี่ยวกับหนี้ธนาคารนะครับ คุณแม่เขาเสียชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นหนี้ของเจ้าหนี้อยู่ประมาณ 50,000 บาท ก็ปรึกษากับผมว่าผมจะต้องใช้หนี้แทนคุณแม่ไหมนะครับ มีบ้านอยู่หลายหลัง แต่ว่าก็ติดจำนองทั้งหมดนะครับ จะทำยังไงดีนะครับ ผมให้เห็นรูปภาพของผู้ปรึกษาไม่ได้นะครับ โดยจรรยาบรรณเราไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่ว่าโดยรายละเอียดเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยจะให้คำปรึกษานะครับ แต่ว่าข้อดีของ iPad ก็คือมันสามารถพิมพ์ตามที่เราพูดได้เลยนะครับ ผมก็จะตอบไปให้น้องเขานะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าหนี้จะต้องฟ้องให้ผู้จัดการมรดกชำระหนี้ภายใน 1 ปี นับแต่วันที่ทราบนะครับ เบื้องต้นผมแนะนำว่าในกรณีที่เป็นหนี้ส่วนตัวของคุณแม่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องรับผิดเป็นการส่วนตัวนะครับ ผมก็จะนั่งตอบคำถามแบบนี้ให้กับเพื่อนๆ วนไปทั้งวันนะครับ ว่างตอนไหนก็จะมานั่งเปิดดูนะครับ ว่ามีใคร